วันนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะทุกคน ไปออกกำลังกายกับลูกชายแต่เช้า เดิน เดินกลับบ้านแล้วก็แวะไปซื้อกาแฟ <laughs> ไปออกกำลังกายกับลูกชาย เขามีคิวตอนเช้าเขาไม่มีนักเรียน เขาไม่มีนักเรียนเนาะ ก็มีคิวให้วันนี้ วันอาทิตย์หยุด ตอนเช้า ชั่วโมงหนึ่ง ไม่ไหว เขาบังคับเรานะ ดี ดีตรงที่ว่า ยันเขาสอนคนเล่น เอ่อเอ่อคนที่มาเล่นฟิตเนสของเขาเนี่ย เขา จะสอนตั้งแต่เริ่มนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เออเริ่มต้นดูเอ่อ เออสุขภาพของเราเนาะ ดูกล้ามเนื้อเราดูเขาเอาตั้งแต่เหมือนกับนักเรียนอนุบาลเลยนะคะทุกคน มันดีตรงนี้แหละ คือว่าเราโดนบังคับ เหนื่อยแค่ไหนเราก็หยุดไม่ได้นะจนฝ่าเขาจะบอก เออเขาตั้งไว้กี่นาทีนะเขาก็จะอยู่ใกล้ๆเราเนาะสนุกค่ะสนุกมากเลย ชอบแล้วแหละ เราก็ได้เหื่อแล้วเรามีความรู้สึกว่าแขนเราเบานะเพราะพี่ณีสังเกตที่คลิปช็อตที่พี่ณีลง ไปนะ ตัวมัน ตัวมันเอ่อกลมเหมือนลูกเอ่อเอ่อเหมือนปลาปลากระเป้านะคะ แขนพี่นีไม่เคยสังเกตตัวเองขนาดนี้นะ พอเมื่อวานที่ลงคลิปช็อตไปเรามีความรู้สึกว่า เออเราตัวกลมมากนะ จากที่ว่าไม่เคยนะ จากเป็นคนที่เออผอมเรียวนะคะ พอ เออช่วงนี้เราไม่เห็นท้องเห็นแล้วคอคือเรากลมเป๊ะเลยนะ อันนี้พี่นีวันนี้ไม่มีโอกาสทำวิดีโอนะคะ เพราะว่าเออลูกบอกว่าเพิ่งจะลงไป วันนี้ยังไม่ต้องลง เดี๋ยวเออ ไปดูผลงานของวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เช้านะคะ ตอนสิบโมงเช้า ให้ไปถ่าย เอ่อถ่ายวันนั้นว่าเรา เออเป็นยังไงนะคะ <laughs> มันโดนบังคับนะคะเวลาเราไปเล่นฟิตเนสแล้วมีครูฝึกอยู่ข้างๆเนาะ เราเออพี่นี้บอกจะเรียนต่อยมวยยันบอกว่าร่างกายยังไม่พร้อมนะคะ แต่เราเออ เออนิดหน่อยได้นะเขาคือว่าเขาจะเอาให้เราเป็นขั้นตอนเนาะ ชกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าการเออเออเริ่มต้นให้เราเออทำกายร่างกายอย่างไงให้ร่างกายของเราพร้อม คือว่ามาเล่นฟิตเนสกับน้องยันเนี่ย เขามีครู สองคนนะเขาจ้างครูฝึกสองคนนะ คือว่าคนเยอะนะคะคือว่ายันคนเดียวไม่ไหว เพราะว่าบางคนก็จะมีเออแบบเรียนมาฝึกตัวต่อตัวนะคะ แล้วก็พอ มันจะเป็นช่วง ครั้งละหนึ่งชั่วโมงนะคะมา สนุกรับรองว่า เออไม่มีการขี้เกียจนะคะ คุณมาเรียน เรามาฝึกเล่นสปอร์ตกับยันนี่ มาฟิตเนสยันนี่นะคะเขาจะมีคอร์สของเขานะ เป็นขั้นตอนของเขานะคะ จนเราเก่งนะ จนเรายกน้ำหนักได้นะ จน จนตัวของเราอะ เออตรงนะคะ หลังเขาจะ สอนหมดนะ การวางท่า วางแขน วางตูด วางขา วางอะไรนะ กูชิ่งนะคะ แล้วมันจะเป็นขั้นตอนนะคะ ดีค่ะพี่ณีเริ่มชอบนะคะ เพราะว่าพี่ณีเนี่ย ยกขาข้างหนึ่งได้ ยกข้างหนึ่งได้สิบครั้ง พอจะยกอีกข้างหนึ่งสิบครั้ง แล้วก็มายกอีกข้างหนึ่งจะให้ได้ค่าเออเออห้าสิบครั้งหรือร้อยครั้งเนี่ย พี่ณีเออ <laughs> ทำ ตามใจนะคะ หยุดนะคะ บางทีเราออกกำลังนิดๆหน่อยๆเงี้ย เราเราจะหยุด แต่กับครูยันนี่เราไม่สามารถหยุดได้นะ แต่ว่ามันไม่น่าเบื่อนะ มันไม่น่าเบื่อ เรามีแรงนะ อืม มันจะมี step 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 เขามีขั้นตอนนะคะ สนุกดีค่ะพี่นีชอบ วันนี้พี่นีไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ เพราะว่า เออ ตอนเที่ยง เขาจะมีประชุม เออเออไม่ใช่ประชุม <laughs> เพื่อนๆนะคะ เรา เจอกันนะคะ แล้วก็ จะมีการเอ่อ ทานอาหารกันนิดหน่อยพี่นีก็เลยไม่ได้ขึ้นไลน์นะคะ วันนี้ก็ พบกัน เอ่อ วันอาทิตย์ <laughs> หรือว่าตอนช่วงกลางคืนช่วงเย็นนะคะ เอ่อช่วงและเออนี้มันพี่นีก็จะรีบไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆนะคะ เพราะว่านัดกันกับพวก เอ่อแม่บ้านเนาะเราก็จะไป พูดไปคุยกัน สังสรรค์สัมมนาให้สุขภาพจิตดีนะคะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้ามาบอก <laughs> เรื่อง การออกกำลังกายนะคะพี่นีมีความรู้สึกว่าแขนดี เบานะ เบา เหมือนไอ้ตุ๊ตุ๊ตะตะนะคะมันมีความรู้สึกว่าแขนตรงเนี้ยเนาะ <laughs> เห็นตัวเองเมื่อวานในคลิปนี่เหมือนตัวปลากระเป้า แต่ก็ไม่เป็นไรนะเออเดี๋ยวเรามาดูต่อไปว่าหุ่นพี่นีจะกลับคืนเหมือนสมัยก่อนไหมหรือว่าจะดีกว่าเก่า <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์พี่นีด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ